สวัสดีค่ะ ชล channel ค่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะคะ คิดถึงคิดถึงเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะมานำเสนอน้ำจิ้มสุกี้และน้ำจิ้มหมูกระทะยี่ห้อมีชัยนะคะ ซึ่งดิฉันทานประจำอร่อยมากค่ะ ใครสนใจก็ลองโทรไปที่เบอร์นี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาเบอร์ไว้ให้ เขาส่งวันละ100กว่าขวดนะคะ ก็ถือว่าอร่อยนะคะสำหรับยี่ห้อใหม่ของยี่ห้อมีชัย อร่อยค่ะ ลองดูนะคะ น้ำจิ้มสูตรใหม่ๆทำใหม่ๆ อร่อยถึงใจค่ะ แซ่บแซ่บถึงใจ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ สวัสดีค่ะ